สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์มิตรรักสายลานานาเซียนตอกทุกท่านครับผมวันนี้ก็สิมาส่งคิวงานเซตผ่านนะครับ น้ากฤษณะกทมครับ เป็นติวครับผมติวไผ่ด้ามขวนแล้วก็เป็นผิวข้างไผ่ด้ามขวน ตัวนี้จะเป็นเศษผ่านขอบจักรวาลเด้อพี่น้องมีสองเสียงนี่ ดุยไม้ได้จบฤดูแน่นอนครับเป็น limited 5ชั้นข้างละ30 31 32ใบแล้วแต่รอบมัน แล้วแต่รุ่นมัน นั่นนะพี่น้อง บางสั่นนี่เฮาบังคับลงได้ซ้ำนี่จังซี่นะครับบางสั่นเฮาบังคับลงได้ซ้ำนี่ แต่ตอนนี้ผมกำลังพัฒนาให้มาเป็นอันข้างละ32ใบ เพื่อรอบตอกมันจะงามนะครับพัฒนาไปเรื่อยแล้วก็ สิ่งที่ใดก็ให้มันเป็นมาตรฐานเดิมนะครับเสียงเดิมเฮ็ดไปนำจูนไปนำจูนของผมนี่ เป็นลายนี้นะครับ จูนได้จีนะพี่น้อง บ่ได้จูนได้จังซี่นะครับคันได้จีเฮาจูนออกก็คือว่า ถูกทากันเฮาสิสั่นตั้งทะแยงจี เสียงจะออกเบิดหน้าพี่น้องผมเลยจูน ไล่นี้นะครับ ไปตอกทำงานทุกใบดิๆๆๆๆจังซี่นะครับเสียงกล่องหน้าอาจจะบ่ม่วนครับ เดี๋ยวผมจะลงเป็นคลิปสั้นให้พี่น้องเบิ่งเปรียบเทียบกล่องหน้ากับกล่องหลังนะครับว่าเสียงมันสิต่างกันบ่ น่าจะลำโพงคนละโตนะครับพี่น้องอันนี้เป็นความจริงครับ สั่นกล่องดังนี่เสียงสิแสบดีครับแต่ว่าสั่นกล่องหน้านี่เสียงสิออกอันปิดๆแน่นะครับอับๆตัวนี้ก็คือกันครับตัวนี้ก็เป็นติวนะครับนี่ ติวก็ทำงานนะครับ ขนาดติวเด้อพี่น้องนี่ เพราะว่าผมให้ความไว้วางใจคือไผ่ดำขวัญอย่างเดียว ไผ่ดำขวัญนี่ก็คือว่าทนแดดทนฝนนะครับพี่น้องทุกอันสภาพอากาศ ว่าซั่นอันผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นสิบ่ได้อัน ตั้งชื่อให้ว่าเป็นไผ่ดามขวัญดอกครับงานไผ่ดามขวัญ40เซนคืองานคัดครับ38 39 40คืองานใหม่หายากนะพี่น้องความยาวมันหายากอีหลีครับ30 34 35นี่เห็นหลายครับ แต่โดยคำว่าตอกผมมันหาสั้นความละเอียดมันสูงนี่ ผมต้องเฮ็ด38ฮอด40คือว่าตอนนี้ผม อันพัฒนามาฮอดตรงนี้แล้วนะครับหลายพื้นที่เพิ่นก็ให้การยอมรับผมมาแล้วนะครับ ดีจริงเพิ่นจังสั่งเพิ่มสั่งอัน ตลอดนะครับแล้วก็แนะนำหมู่ตอกนี่ก็สิเป็น อันตอกมีเอวนะครับเอวสปริงบ่แม่นตอกใบอ่อนครับตอกมีเอวครับเอวแบบนี้นะครับพี่น้อง นี่เอวแบบนี้เด้งนะครับตึ๊บจังซี่นะครับนี่ เด้ง ตึ๊บจังซี่นะครับติวคือกันครับเด้งนี่นะครับ คือตอกมีเอวไม่ใช่ตอกใบอ่อนนะครับ สูตรเอกลักษณ์ของผมก็สิเป็นงานทิ้งปลายนะครับ งานทิ้งปลายแบบไรวะติพี่น้องมึงเอาครับ ปลายจะหนาเกือบซ้ำมิดแตงเลยครับ เป็นตอกหัวมุนเด้อพี่น้องแต่ว่าทิ้งปลายนะครับ งานผมเอาใจใส่ทุกด้ามแน่นอนครับ เพื่ออันคุณภาพและก็มาตรฐานเดิม ก็สิเป็นเศษพานเศษพานนี่ก็คือจังผมแนะนำพี่น้องไปนะครับคันมื้อนี้เฮาเรียนติว มันผาดเนาะพี่น้องมันผาดพอมันผาดปุ๊บ เฮาบ่ได้ยิงนะครับหรือยิงผาดมื้อหน้าเฮาก็เด่นผิวข้าง มันก็สิเสียงคนละโทนนะครับหนูคันมันได้จำเสียงได้มันก็สิระแวง แต่คันเฮามีอันตอกหลายๆเสียงก็คือเฮาได้เปรียบหนูนะครับได้เปรียบอันทีมงานผู้เพิ่นหาหนูนำกันนำอันนี้เรื่องจริงนะครับ บ่ซั่นผมบ่ได้พัฒนามาเป็นตอก5ชั้นดอกครับเพราะว่าหยังดอกเพราะว่าคนเด่น4ชั้น3ชั้น2ชั้นได้แล้วครับนี่ครับ1 2 3 4 5กับตรงนี้การมัดนะครับเข้า5ชั้น ผู้ลางคนก็ว่า จำนวนใบตอกมันหลายเสียงมันมั่วพี่น้องฟังเอาเด้อครับมั่วบ่ครับ คันเฮาเฮ็ด เอวออกมาแล้วก็เฮ็ดให้มันทำงานทุกชั้นนี่บ่มีมั่วแน่นอนครับมันก็อยู่กับคนเฮ็ดนำเด้ครับเฮาบ่ต้องไปเหมารวม ไผเฮ็ดได้เฮาก็ยินดีนะครับยินดีนำเพิ่นนะครับเพื่อการพัฒนา ให้มันมีศักยภาพมากขึ้นนะครับ เสียง4ชั้น3ชั้นผมก็เฮ็ดครับแต่ว่าราคามันก็อยู่ในอันช่วงนั้นแต่คัน ราคาตอก5ชั้นนี่มันก็ตามจำนวนใบตามชั้นตามมันการพัฒนาแหละครับ แล้วก็ที่สำคัญในไผ่ดามขวัญนะพี่น้องเบิ่งเอาโลดครับนี่มันทำงานทุกชั้น นี่ผิวขางนะครับนี่ ทำงานทุกชั้นนะครับ นี่ครับถ้ามันทำงานทุกชั้นพี่น้องก็บ่ต้องสืบแล้วครับนี่ พี่น้องอาจสิจับรวบมาจังซี่ก็ได้สั่นเป็นโทนก็ได้นะครับ ตอกนะครับนี่ผิวขาง ถ้าพี่น้องอยากหัดเรียนโทนนะครับก็จับจังซี่สั่นเด้อครับ เพราะว่าตอกมันมีเอวนะครับมันสามารถพลิกแพลงได้เบิดนะพี่น้อง ผู้ลางคนเพิ่นสิว่าตอกหลายชั้นผมเคยเฮ็ดมาแล้วจังซั่นจังซี่เสียงมันมั่วสู้จำนวนชั้นส่ำนี้ส่ำนี้บ่ได้มันบ่แม่น หนูมันเขี้ยวมันพัฒนาคนเล่นตอกทั่วประเทศครับบ่ว่าอันจะภาคอีสานภาคกลาง ภาคเหนือภาคใต้คนก็เล่นตอกครับเมื่อคันมันจำเสียงได้แล้ว คำว่าหนูเขี้ยวมันเกิดจากการจำครับคือจังคนไปแอวนะครับปีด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 แม่นบ่ครับเซียนแอว คันกาว่ายิงบ่ถูกมื้อหน้าพี่น้องไปแอวเบิ่งโลดครับออกยากครับคันออกก็ส่วนน้อยหรืออาจบ่ซั้นก็ตัวใหม่มันมาอยู่เท่านั้นล่ะครับคือถูกตัวใหม่ คันหนูมันได้จำแล้วก็คือมันเขี้ยว มิฉะนั้นก็คือตอกนี่เฮา หยุดพัฒนาบ่ได้หรอกครับ ผมเฮ็ด30ใบผมก็ยังกระดิกมาเป็น31 32เฮ็ดเพื่อใบนะพี่น้องเพื่อให้มัน ละเอียดในการอันแต่ละรอบของมันนะครับเข้าหาสัตว์นี่ นั่นล่ะดีบ่ดีคนที่สั่งแล้วเขาสั่งเพิ่มนั่นล่ะครับมันดีบ่ดีแล้วก็เรื่องราคานี่มันก็แตกต่างกันอยู่แล้วครับกับตอกจำนวนใบน้อยตอกจำนวนใบน้อยผมอาจสิเฮ็ด อัน6ใบแดง แล้วก็มีอันหนึ่งอัน ใบฝานะพี่น้องนะครับราคาเดิมต้นผม3สั่นครับ คันมาเป็น4สั่นรุ่น23ใบก็สิอยู่ประมาณ อัน8ใบแดง1ใบฝานะครับพี่น้อง คันมาเป็นอัน4สั่นตอนนี้ก็สิเริ่มต้นอยู่ประมาณ12ใบแดงครับบักคันมาเป็นอยู่5สั่นก็มาเป็นอยู่15ใบแดงเด้อพี่น้องเด้อ ทิ้งปลายนี่นะครับคันเป็นมีดแตงกับบวกนิดๆขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าความเฮ็ดมันยากง่ายต่างกัน ตอนนี้นะครับแค่ทิ้งปลายนี่ก็รู้แล้วนะพี่น้องรู้แล้ว มันสูสีมีดแตงแล้วเพราะว่ามันทิ้งปลาย สาเหตุที่ผมทิ้งปลายนี่คือเสียงตอกมันบ่ดรอปนะพี่น้อง คือขึ้นอยู่กับข้อมือเฮาเด้ครับคันเฮาจะเบาเฮาก็สั่นส่ำนี้ครับ คันกะว่ามันมีลมแหน่หรือรถแล่นผ่าน เฮาก็ขยับแห้งขึ้นนะครับพี่น้อง ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ก็สิมีอยู่ส่ำนี้ ผมซุ่มพัฒนาแต่ก่อนปีใหม่ครับนี่ จะว่าได้ใดก็ออกนะครับพี่น้อง ได้ทะแยงติว ได้ทะแยงผิวขาง ได้จีผิวขางนะครับนี่ เพราะว่าผมจูนได้จีอยู่แล้วครับได้จีที่ผมย้อนสั้นพี่น้องมึงนะครับติว ประมาณนี้ครับพี่น้อง เบาไปนำอธิบายไปนำนะครับรีวิวไปนำ เศษผ้านี่เฮาอาจสิเอาเป็นโทนก็ได้เด้อพี่น้องโทนติวแล้วก็คู่ผิวคางหรืออาจสิเอาโทนผิวคางเป็นคู่ติวก็ได้ แต่คันสำหรับคนบ่ถนัดโทน เฮาก็ สั่งเป็นคู่ก็ได้ครับแบบนี้ ก็แตกต่างคือกันครับ อันโทนนี่สำหรับพี่น้องที่ยังบ่ทันได้อันเคยเด่นนี่ผมแนะนำให้พี่น้องเด่นคู่เด้อครับ เด่นคู่แล้วก็หัดสั่นจังซี่นะครับจับจังซี่สั่น ซิดนะครับพี่น้องซิดซ้ายซิดขวา นะครับจับจังซี่ เมื่อเฮาชำนาญแล้วเฮาจั่งมาเล่นโทน ถามว่าเป็นหยังอันอาจารย์เทพๆเพิ่นเล่นโทน เพราะว่าโทนมันขอบจักรวาลขอบจักรวาลแบบใดบัดนี้ โทนด้ามหนึ่งนี่ มันสามารถหมุนหาเสียงได้นะครับพี่น้องหมุนหาเสียงได้ว่าเฮาสิเอาเสียงแบบใด คันเฮาสั่นได้นี่หนูมันเข้าบ่สุดเฮาก็หมุนมาอีกลายหนึ่งเฮาก็สั่นนะครับ แต่ว่าโทนมันเป็นเสียงเดียวมันบ่ได้มีคู่แบบนี้นะครับ มันบ่ได้มีคู่แบบนี้ มันจะเป็นเสียงเดียวแต่เสียงละเอียดแฮงแล้วก็คำว่าหนูเขียวๆนี่เป็นหยังเขาจังมักเอาโทนเข้าไปปราบนั่นนะครับ พี่น้อง คือ ตอกโทนมันจะเหนือหมู่อยู่แล้วนะครับ เลือกอัน ตามความเหมาะสมตามมันว่าละตามการใช้งานเนาะพี่น้อง แต่คันพี่น้องบ่ถนัดโทนโทรมาถามผมนี่ว่าผมต้องการโทนแต่ว่าผมบ่เคยเล่นโทนนี่ผมอยากให้พี่น้อง เบิ่งคลิปหลายๆไล่ศึกษาวิธีการสั่นก่อนถามว่าเงินผมอยากได้บ่อยากได้อยู่แต่คันผมเฮ็ดขึ้นมาผมขายให้พี่น้องพี่น้องใช้งานบ่เป็นมันก็บ่เป็นผลน่ะนะครับผมก็เลยเฮ็ดเป็นเศษพานอีกทางเลือกหนึ่งก็คือ เป็นคูนะครับเป็นผิวข้างแล้วก็ติวงาน VIP ไผ่ดามขวานนะครับงานผมจะเน้นเป็น VIP อยู่แล้วเพราะว่ามันงาน40เส้น38 39 40คืองาน VIP อยู่แล้วแล้วก็เดือยสีใหม่นี่ครับนี่เป็นงานคัดนะพี่น้องสีใหม่ต้องแก้ต้องจัดนะครับ แหงแก่เท่าไรก็แหงดีใหม่แหงขึ้นแดงดำปึ๊ดเท่าไรสีแหงเข้มก็แหงเป็นงานวีงานบวกไปนะครับ แต่ก็เสียงมันสิดีตามสีใหม่นะครับ สำหรับลูกค้าเก่าเพิ่นสั่งไปเพิ่นประทับใจเพิ่นก็สั่งมาอีกนะครับ นี่นะครับ อันไม้หนูเขียวไม้อันมหาส้นนี่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานเฮานี่ก็เป็นกาฬสินธุ์เด้อครับพี่น้อง นครเพิ่น confirm มาแล้วครับ นครเพิ่น confirm มาแล้ว เพิ่นอยู่นำผมมาถึงคู่ที่4แล้วนะครับแค่ยังบ่ทันได้เปิดฤดูกาลเด้พี่น้อง นี่แหละครับคือผู้เพิ่นเรียนตอกมาดนนะครับ เพิ่น confirm มาแล้วนะพี่น้อง ผมอยากให้พี่น้องเบิ่ง เบาแตะปากว่าสิมันบ่แม่นพี่น้อง ตัวหาสัน ลิมิเต็ดหาสันเป็นงานไต่ติวไหมใต้ไพ่ที่ว่า ผมส่งไปนั่นนะครับของนักขอดกาฬสินธุ์นั่นนะครับลูกค้า VIP นั่นน่ะ ผมสิพี่น้องเบิ่งเด้อครับ ก็สิว่าอัน เบาแตะปากกันนะครับมีการซื้อขายกันจริงนะครับ การซื้อขายกันจริง นะครับ นี่ครับยอดโอน ยอดโอน แล้วก็ตอกไปหอดครับ ตอกไปถึง เลื่อนให้เบิ่งเลยครับ ตอกไปถึง นี่นะครับ พี่น้องเบิ่งครับ เขาไวเขาสุดนะครับพี่น้องนี่ครับตอกหาสั่นครับผม มิฉะนั้นถ้าพี่น้องติดตามผมอยู่เรื่องราคานี่พี่น้องบ่ต้องไปซีเรียสเด้อครับ ตอก2สั่น3สั่นนี่500-600 400-500นี่มันก็มีอยู่ครับหลาย แต่ว่ามันหักสิบ่แม่นงานไผ่ดามขวานโดยตรงนะครับพี่น้อง มันบ่แม่นงานไผ่ดามขวานโดยตรงเฮาก็ ถามว่ามันดีบ่ต้นฤดูมันก็ดีผมก็เฮ็ดครับ3สั่นราคาเริ่มต้นนั่นแหละครับผมก็เฮ็ด แต่เพียงแต่ว่า ผมเป็นคนเฮ็ดเป็นคนใส่งานจริงกับทีมงานผม แล้วก็ออกไม้ใส่งานจริงนี่เป็นหยังผมสิบ่ฮู้ผมฮู้ครับผมบ่ได้ตั๋วขายตอกผมขายความจริงขายความเป็นจริง ของการหาอยู่หากินถามว่าเอาไปสั่นหนูเขาบ่ก็เขาครับแต่คันพ่อคนเด่นตอกหลายๆเฮาไปสั่มไม้เพิ่นเพิ่นอาจมาสั่มไม้เฮาจังซี่ ตอกมันต้องละเอียดอีหลีครับพี่น้องคันมันบ่ละเอียดมันได้กินหนูยากอันนี้เรื่องจริงนะครับคือจังน่ะขอดน่ะตอง น่ะแสบ หลายๆคนครับที่เพิ่นเล่นตอกนี่หน้าอัน ดอกดิน หลายครับหลายลูกค้าผมนี่เอ่ยชื่อ น่ะโนดสระบุรีหมู่นี่ แล้วก็หน้ามังกรอีสานสาแก้วครับ หน้าบุญดื้อสาเซิงเศร้า หน้าบุญดื้อหรือหน้าบุญดื้อครับ มื้อนี้เพิ่นได้ตอกหาสั่นไปนี่ ผมจำบ่ได้แล้วว่าหาสั่นผมส่งไปไสแหน่ครับทั้งรีวิวแล้วก็บ่ได้รีวิวฝนตกก็บ่ได้รีวิวนะพี่น้อง ความละเอียดมันเป็นจังซี่ครับ นี่ครับใบมันทำงานทุกใบนะพี่น้องเมื่อใบมันทำงานทุกใบมันก็เป็นเสียงแปลกใหม่นะครับ เสียงแมลงครับสันนอกสันในมันมาเต็มนะครับ คุณบางคนก็ว่าผมเฮ็ด3สั่นจำนวนใบซ้ำนี่ผมว่ามันดีสุดแล้วมันบ่มั่วมันขึ้นอยู่กับการเฮ็ดเด้ครับ ตอกใบอ่อนนี่ก็คือว่า เฮาเหลาแล้วเฮาก็จับสั่นขยมใบเบิ่ง สั่น1สั่น2แล้วแต่เฮาสิเอาแต่ตอกของผมนี่บ่แม่น ผมเฮ็ดมัดต่อมัดครับเฮ็ดมัดต่อมัด แล้วก็การมาสอนเข้าตอกหาสั่นแหน่มันสอนได้พี่น้องมันก็เข้ากับเหมือนตอกทั่วไปอ่ะนะ แต่ว่ามันสำคัญคือการเฮ็ดเอวนี่ครับนี่เอวนี่มันสำคัญแฮงแม่นผมบอกวิธีการเข้าไปมันก็เหมือนกับอาจารย์ครูบาอาจารย์เพิ่นพาเฮ็ดนั่นล่ะครับ เพิ่นว่าผมแพงวิชาเลยพี่น้อง พี่น้องต้องเห็นงานตอกตัวจริงพี่น้องจังสิฮู้ว่าโอ้เอวมันเป็นจังซี่มันเป็นกลไกมันบ่ได้แม่นเรื่องง่ายอะนะครับซ้ำสิลงโตนั่นนะครับ แต่เฮ็ดตอกขึ้นมานี่มันก็ต้องได้แก้ครับคันบ่ดีก็คือต้องแก้ เพราะว่าคันส่งไปแล้วมันก็สิเสียนะครับ ตอกผมนี่สั่น4สั่น4กับสั่น5นี่ผมสิคัดข้อไว้เพื่อให้มันสั่นง่ายเพื่อให้มัน อาประมาณนี้นะพี่น้อง แต่ว่าสั่น1สั่น2สั่น3นี่มันก็สิฮุบแน่ครับ ฮุบแน่อยู่นั่นนะครับพี่น้อง มันสิฮุบแน่ตอกคำว่าตอกมีเอวเนี่ยนะครับพี่น้องนี่ ยามพี่น้องหมุนนี่นะครับนี่มันสิย่านลงมาเด้ครับนี่เห็นบ่ครับนี่ มันสิย่านลงมาตามรอบได้เห็นบ่ครับนี่ นี่ มันสิย่านลงมาตามรอบอันนี้คือตอกมีเอวครับบ่แม่นตอกใบอ่อนนะครับนี่ใบอันเบิ่งทรงแข็งอยู่ได้ตอกผมแต่ว่ามันมีเอว คือการสปริงโตนะครับมันดีนะครับตอนนี้ผมก็ได้เฮ็ดตอกมีเอวแต่ตอกทิ้งปลาย คำว่าตอกทิ้งปลายนี่พี่น้องพิมพ์เบิ่งโลดครับ คำว่าทิ้งปลายนี่มีแต่เข้าเส้นนั่นนะครับเป็นเจ้าแรกนะครับผมก็บ่ได้หวงเด้อพี่น้อง ถ้าพี่น้องจะลอกเอาไปเฮ็ดก็บ่ได้หวงครับเพราะว่าวงการนี้มันบ่ได้มีผู้ใดเริ่มต้นเฮ็ดก่อนไผอยู่แล้วนะครับ เฮาสืบทอดมาเนาะพี่น้องเพียงแต่ว่าแต่ละค่ายเฮาพลิกแพลงเอา หมายหน้างานมันคือโจทย์ของคนเฮ็ดตอกอยู่แล้วนะครับนี่ครับนี่ นี่นะครับตอกมีเอวนะครับพี่น้องบ่ต้องห่วงว่ามันสิแข็งบ่แม่นครับเสียงกล่องหน้ามันเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องบางคนมาคอมเมนต์ว่าเสียงตอกแข็งเกินไปโหดเกินไปบ่แม่น ผมลงคลิปกล่องหลังให้เบิ่งคลิปช็อตนะพี่น้องคลิปสั้นเดี๋ยวผมลงให้เบิ่ง พี่น้องก็เปรียบเทียบเอาเสียงกล่องหน้ากับกล่องหลังมันต่างกันนี่ครับนี่ติวนี่ เบิ่งติละครับติวนี่ นะครับเห็นบ่นี่ย่อนตามรอบนะครับพี่น้องนี่หมุนย่อนตามรอบนี่ครับนี่ นี่ครับนี่ นี่ อันนี้ถือว่าผ่านโลดนะครับ คืออ่อนแข็งมันก็สิอยู่ตามรอบมันนะพี่น้องนี่ เพราะว่านี่จังซี่มันสิสั่นง่ายครับ เห็นบ่ครับ คันเฮาเฮ็ดเอวได้มันบ่จำเป็นหรอกครับคันตอกใบอ่อนนี่ ลมพัดมาใบก็จังซี่เกือบทุกสั่นน่ะนะพี่น้องถามว่ามันม่วนบ่มันม่วน แต่เวลาเฮาไปเข้าหมายเสียงตอกมัน drop มันนะครับผมก็เลย พัฒนามาเป็นทิ้งปลายงานทิ้งปลายแบบนี้ นี่ให้ปลายมันหนาๆกับซ้ำมีแตงพี่น้องเห็นบ่ ที่ว่าเพิ่นใส่ตอกอันมีแตงเป็นหยังเพิ่นคือได้กินหนูดีแท้เทียบๆเพิ่นใส่กันจังซี่นะครับเพราะว่าเสียงมันบ่ drop นะครับ drop ยากกันนะครับผมก็ได้เฮ็ดมาเป็นสูตร แบนอยู่ครับทิ้งปลายทิ้งปลายมีเอวพร้อมตานี่ นี่นะครับ ล่มๆพี่น้องเอาไปเรียนหมดครับบัตไม้มีหนูบัตหนูออก นี่ครับติวด้วยครับนี่ติว อันนี้อันผิวข้าง ทิ้งปลายเหมือนกันครับนี่ละสูตรของผมเสน่ห์ของเขาเสียนครับแค่สะบัดข้อและรอสับแล้วทักกลับไปบอกพรรคพวกเตรียมพึ่งขั้วไปรอเลย สองทางการติดต่อเด้อพี่น้องพี่น้องบ่ต้องมาคอมเมนต์ถามราคานะครับพี่น้องมันผิดกฎอีหลีครับ ทุกแอปล่ะครับเพิ่นบ่ได้ให้เฮาเน้นเป็นเชิงอันค้าขาย มันสิปิดกั้นการมองเห็นครับพี่น้องทักมาโลดครับ Facebook พรานรุ่งอุบลตอกเข้าเส้นครับเบอร์โทรศัพท์ 0933410679 โทรและ add ไลน์มาครับ 0933410679 ผมมีตัวตนครับจะโอนหรือปลายทางก็ยินดีนะครับพี่น้องผมส่งจริงทำงานจริงแต่ว่าก็รอผมนำแน่ตามคิวแล้วก็ตามดินฟ้าอากาศคันฝนตกมันก็ส่งบ่ได้นะพี่น้องมันชื้น ถึงอาจสิแห้งก็จริงเฮาแพ็คเข้าอันท่อ PVC นี่มันสิมีความชื้นอยู่แล้วเฮาแนมบ่เห็นครับคำว่าความชื้นมันจะขึ้นรา ตัวนี้ตอกสมบูรณ์เรียบร้อยเด้อครับตัวนี้เช็คให้เรียบร้อยเด้อครับก่อนส่งเด้อครับนี่น้ากฤษณะกทมนะครับเทสผ่านขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผม เน้นอันทักมาโลดครับคันพี่น้องบ่มีอันเงินในโทรศัพท์ก็ส่งเบอร์มาไว้ใต้คอมเมนต์ผมนี่ครับทุกช่องทางผมโทรกลับเองก็ได้เพราะโทรศัพท์ผมใช้ได้เดือนทั้งสองเครื่อง ผมสิให้อันคำแนะนำพี่น้องครับซื้อบ่ซื้อบ่เป็นหยังพี่น้อง ฝากกดติดตามกระดิ่งให้ผมนำแน่ครับ ฝากกดถูกใจผมนำแน่เพื่อคลิปผมลงคลิปใหม่ๆมันจะได้เด้งขึ้นให้พี่น้องเบิ่งสำหรับ พี่น้องที่มักหาอยู่หากินสายสั่นตอกนะครับเสน่ห์ของการสั่นตอกนี่ ผมว่ามันจะหมานบ่หมานก็บ่เป็นหยังคันว่าแต่ได้ออกไปนะครับแต่สำหรับผมออกไม้บ่เคยผาดนะครับขอให้ไม้มีหนูพอนะ บัดตานี้เสน่ห์ของการสั่นตอกนี่มันสามารถเป็นกีฬาเป็นเกมแล้วออกไปผ่อนคลายได้นะครับ คันใดแต้มมีตัวก็ถือว่าหมานเป็นกำไรไปคันบ่มีแต้มบ่มีตัวเราก็ได้ถือตอกถือผาออกไปเลาะน้ำหมู่น้ำพวกนะพี่น้อง กินขัวดงขัวดึก ก็ว่ากันไป ด้ามก็จะเป็นสะท้อนแสงนะครับนี่ สะท้อนแสงทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ เวลาตอกโดนตอกเหียกับส่องไฟเห็นนะครับนี่ สะท้อนแสงทั้งหน้าทั้งหลังครับเป็นลาย signature ของเข้าเส้นนะครับเป็นลาย ฝาขาดครับผมนี่ ครับ3ขีด 3ขีดกลางนะครับ นี่ละสะท้อนแสงให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็มีคอมเมนต์มาว่าเฮ็ดด้ามคืองามแท้ผมเอาทอใสตัวครับ ทอใสอันหุ่มสันสุดท้ายมันก็สิงามนะครับมันก็สิเงานะครับ ทอใสนี่หุ่มเพราะว่าให้มันอัน สะท้อนแสงนี่เพื่อให้มันอยู่นำเฮาได้ดนนั่นนะครับคันบ่มีทอใสหุ่ม มีหยังไปขีดข่วนน้อยเดียวนี่ก็สะท้อนแสงก็อาจสิพังสิขาดแล้วนะครับผมก็เลย เอาทอใสไปหุ่มผมหุ่มมานี่หลายปีแล้วพี่น้องแต่ยุคแรกๆพุ่นละ นะครับมันก็สิเป็น signature ของผมนะครับ นั่นล่ะพี่น้องพี่น้องบ่ต้องลังเลแล้วครับก่อนฮอดฤดูกาลนี้ คิวอาจสิยาวแน่ครับแต่ก็สั่งในตอนนี้ก็ได้เรื่อยอยู่ครับเพราะว่าหลังออกพรรษาไปนี่สิเป็นคิวงานของลูกค้าไทยอุบลบ้านผมนะครับเป็นสายงานผมนี่ล่ะเพิ่นสั่งจองมาแล้วเบิดแล้ว ผมบอกว่าให้ออกมาหัดมาเฮ็ดนำกันอยู่เพิ่นก็ว่าเพิ่นยอมนะครับเพิ่นมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเอาหาสั่นนี่ เพิ่นว่าซื้อเอาดีกว่างานของผมก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เนียนบ่เนียนพี่น้องก็เบิ่งเอาล่ะครับนี่ ติวนะครับนี่ติว แต่ละงานติว งานติวนี่พี่น้องนี่เบิ่งครับรูปนี่บ่มีเสียนตำแน่นอนครับไผ่ดามขวัญเลยครับนี่ล่ะ งานติว กระดาษทรายนี่ผมลงให้4เบอร์เลยครับ เฮ็ดงานให้มันเนียนที่สุดนะพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่ตัดสินใจกับพี่น้องก็เบิ่งเอาครับบางคนเขามาพอราคาแล้วเพิ่นก็อาจสิถอยก็บ่เป็นหยังก็เข้าใจเพิ่นอยู่ แต่พี่น้อง ลองเบิ่งครับผมความแตกต่างของละเอียดตอกดีทุกค่ายครับ ดีทุกค่ายมาตรฐานทุกค่าย แต่สำคัญที่ว่า ไผสิพลิกแพลงหน้าไม้ดีกว่ากันเท่านั้นนะพี่น้องตอกมันพัฒนาครับแต่ก่อนมีตอก2สันจับคู่นอกคู่ในเห็นบ่ครับ แล้วก็มาเป็นอัน3สันก็ดีขึ้นมากกว่า2สันจับคู่ ก็มาเป็น4สันเพื่อว่าให้มันละเอียดขึ้นกว่า3สันนะครับเสียงละเอียดนะครับ บันไดเสียงกันไดเสียงนี่ มันต่างแน่นอนครับพี่น้องต่างแน่นอนครับ ต่างแน่นอนเดี๋ยวผมสิเอา3สันมาเทียบให้พี่น้องเบิ่งกับ5สันนะครับ ผมมี F16 ผมสิเอาไปออกหมายเอง ไปเฮ็ดรีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่ง F16 ผม นะพี่น้อง F16 นี่ครับนี่ <laughs> กลางละ16ใบพี่น้องเป็นทิ้งปลายนะครับ เป็นงาน VIP ครับผมงานพี่น้องมึงเอาเถอะครับนี่ ข้างละ16ใบพี่น้องฟังเสียงครับตัวนี้แค่35เส้นนะครับ35เส้นฟังมึงนะครับ3สันนี่ครับตัวนี้แหละครับตอกราคาเริ่มต้นผม6ใบแดง อัน1ใบฝาครับฟังเสียงข่าวๆครับ ถามว่าละเอียดบ่มันก็ละเอียดนะครับ มันเป็นทิ้งปลายมันดังดันอยู่แล้วนะครับ นี่ละพี่น้อง เคาะก็ได้นะครับตอกผมนี่จะเคาะหรือจะเด่นคอก็ได้นี่นะครับผมเฮ็ดมาเพื่อ ตอกมันมีเอวนะครับแต่มันเป็นทิ้งปลาย สำหรับพี่น้องเด่นคอบ่เป็นนะพี่น้องไล่เบิ่งคลิปผมได้หลายคลิปเด้อพี่น้องเด้อก่อนตัดสินใจ เบิ่งหาสั่นครับ เบิ่งหาสั่นรุ่นใหญ่ของเขาเสียนตอนนี้นะครับรุ่นกำลังมาแห้งเลยพี่น้อง ตอนนี้มาเบิ่งสามสั่นครับ มันดังดีก็จริงพี่น้องแต่ว่าความละเอียดนะครับ ผมก็ได้บอกว่าผมเฮ็ดทุกรุ่นนั่นล่ะแต่เพียงแต่ว่าที่พี่น้องถามมาตอนนี้คือหาสั่นนะครับหาสั่นผมก็ได้บอกราคาไปด้วย นี่นะครับ นี่สามสั่นผมนี่ สามสั่นเข่าเสียน35เส้น ข้างละ16ใบครับ แต่ความละเอียดมันกินกันอยู่ซ้ำนี่นะครับพี่น้อง คตีกองเสียง พี่น้องเบิ่งที่ละครับ มันอาจสิบ่มั่วนะครับผู้ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดไปจำนวนใบตอกหน่อยมันบ่มั่วก็จริงครับแต่ซ้ำนี่มันบ่ได้กินหนูเขียวนะพี่น้องมันบ่ได้กินหนูเขียวค่ายผมนะครับนี่แหละครับผมเอาตัวนี้พัฒนามาเป็น4สั่นนะ5สั่นนะพี่น้องแต่ก่อนผมก็เฮ็ดจังซี่แหละครับ แต่ว่าตอกผมนี่ขนาดครั้งละ16ใบก็ยังเสียงดันนะพี่น้องเพราะว่าผมเฮ็ดทิ้งปลายบ่ทิ้งปลายก็มีแตงซ้ำนั่นแหละครับตอกผมนี่ ให้พี่น้องเบิ่งมัดต่อมัดเลยนะครับ มัดต่อมัด มัดต่อมัดเลยนะครับ นี่นะครับ มัดต่อมัดเลยนะ แล้วพี่น้องก็จังสิได้หายข้องใจขอสงสัยนะครับ เสียงมันม่วนโพดนะครับนี่ม่วนผมก็ยังมักครับ มันก็ยังมักตอกตัวนี้นี่ทีมงานผมเอาออกไปเทศหลายคนนะครับนี่ มีทั้งอันขันมีตัวกระเดียบลอยนะครับ นี่นะครับ บัดตานี้ก็ว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของผมรุ่นเปิดตัวตั้งแต่ปีใหม่มานะพี่น้อง แอบสุ่มเฮ็ดกับหัวแต่เปิดตัวพวกนี้ไหลครับบางก่อนสิลงดำหน้าน่ะ ตอนนี้ผมก็ มีไว้ประมาณ ทั้งรีวิวแล้วบ่ได้รีวิวผมก็ว่า100กว่าแล้วนะครับ100กว่าคู่แล้วครับที่ไปไผ่ดำขวัญทั้งหมดนะครับ นี่งานไผ่ดำขวัญครับนี่ขนาดครั้งละ ครั้งอันตอก3สันครับนี่1 2 3กับตรงนี้เด้อพี่น้อง ตรงนี้ก็ผูกได้ครับนี่ผู้คนบอกว่าเนี่ยเห็นแค่นี้2สันเท่านั้นตัวบ่แม่น นี่สัน1สัน2สัน3นะครับ นี่ครับนี่เดี๋ยวผมสิเฮ็ดเป็นที่คลิปเปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งครับ2ไอ้3สันกับ5สัน มันต่างกันจังไดนี่นะนี่นะการจำนวนการปลูกพี่น้องเบิ่งเอาปมมันนะครับนะ ครับบอกหลายใหญ่ห่างเดี๋ยวผมเฮ็ดคลิป เปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งมัดต่อมัดได้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้2ทางการติดต่อผมก็ฝากไว้นะครับ0933410679โทรและแอดไลน์นะครับ0933410679บัดตานี้ก็ Facebook พรานรุ่งอุบลตอกเข้าเส้นเฮาเน้นมาโทรคุยกันดีกว่าพี่น้องเรียนขอบ่เป็นผมก็สิเฮ็ดเป็นสเต็ป นี่แหละครับตอกผมสิเป็นสเต็ปกลางๆเรียนคอเป็นก็เป็นจังซี่นะครับเรียนคอบ่เป็นก็เคาะ คือสามารถเคาะซื่อๆก็ได้นะ เห็นบ่พี่น้องในคลิปที่ว่าอัน คนไปเข้าไม้ก็จะเคาะ บางคนก็งัดขึ้นบางคนก็เคาะลงก็แล้วแต่เฮา สิฝึก ถ้าเสียงตอกมันละเอียดพอหนูก็สิควักโดดครับเคาะซื่อๆหนูก็เข้านั่นนะครับความหมายตอกที่เฮาเฮ็ดมันละเอียดพอ พี่น้อง0933410679ครับ โทรและแอดไลน์ Facebook พรานรุ่งอุบลตอกเข้าเส้นครับเน้นทักมาแล้วก็โทรมาพูดคุยกันดีกว่าเฮามาคอมเมนต์ถามราคาถามกันไปกันมา พี่น้องต้องเบิ่งสรรพคุณของตอกนะครับของแต่ละขายมันต่างกันดีๆครับของผมนี่ เน้นนะครับนี่เน้นจังว่าฤดูกาลที่มา ผมกับทีมงาน พากันคุยกันอยู่อย่างนี้ว่าอาจสิเป็นราคาย่อมเยาแต่ว่าบ่แม่นไผ่ดามขวัญน่ะนะพี่น้องอาจสิมี ทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งน่ะนะครับอาจสิบ่เป็นไผ่ดามขวัญเนาะครับแต่อาจสิเป็นไผ่ชนิดอื่นแต่ก็ดีคือกันน่ะนะแต่ว่า ความเร็วแล้วก็เสียง มันสิบ่ได้ชัดคือจังไผ่ดามขวัญนะครับไผ่ดามขวัญมันมีมวลเสียงของมันมันมีเอกลักษณ์ของมันอยู่แล้วนะครับ นั่นนะครับอาจจะเป็นราคาเบาลงมาก็ได้พี่น้องติดตามผมต่อไปครับ แต่เรื่องคำว่าเฮาสิใส่มุมฤดูหรือบ่มุมฤดูตัวนั้นก็ อย่าว่ากันเพราะว่างานแต่ละงานไผแต่ละไผ ความมั่นความทนความแข็งแรงมันบ่ซ้ำกันนะพี่น้องก็จังว่ากัน คันตอกพังตอกเสียหายพี่น้องสามารถส่งมาซ่อมนำผมได้ก็ มีค่าอัน service นิดๆหน่อยๆนะครับค่าเปลี่ยนด้ามค่าส่งไป ค่าส่งกลับจังซี่นะครับค่าใบตอกกันอาการมันบ่ได้แห้งก็บ่ได้แพงนะพี่น้องห้ามอย่างเดียวคือพี่น้องเอาไปด้นไฟได้แล้วก็อย่าจับจังสิตีหัวหนูพี่น้องตัดใหม่ซ้ำนี่นะครับเอาไปมองหัวหนูนะครับ สำหรับคลิปนี้พรานรุ่งอุบลตอกเข้าเส้นก้าวคำมาขอบุญขอบคุณในไลฟ์ครับ